ก็เดี๋ยวจะพามาดูบ้านแฟนนะครับที่เวียดนามนะครับก็อยู่ที่ ฮานอยนะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นบ้าน เก่าแก่เลยนะครับตั้งแต่สมัยเกิดเลยเนาะก็จะเป็นเหมือนอาคารพาณิชย์ของไทย feel ประมาณนั้นนะครับ ถ้าที่ดินนะครับติดถนนที่เวียดนามเนี่ยก็จะค่อนข้างแพงนะครับราคาก็สูงมากๆเลยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าคนมีที่ดินที่อยู่ติดกับถนนเนี่ยเขาก็จะเปิดเป็นร้านค้าซะส่วนใหญ่ นะครับส่วนบ้านคนก็จะอยู่ตามตอกซอกซอยเข้าไปนะครับซึ่งบ้านแฟนเนี่ยนะครับข้างหน้านี่ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าเลยนะครับเพิ่งสร้างเสร็จไม่นานเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศให้ดูแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะเดินเข้าซอยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายบ้านให้ดูด้วย นะครับตอนนี้ก็เดินเข้ามาในซอยบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศของซอยละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะ เล่าวิถีชีวิตที่มันเปลี่ยนไปนะครับให้เพื่อนๆฟังนะครับ โอเคนะครับก็เนี่ยนะครับบ้าน ของคนเวียดนามนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามซอยประมาณนี้นะครับก็จะเป็นซอย ไม่ใหญ่มากนะครับรถยนต์วิ่งเข้าไม่ได้นะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเป็นเขตเป็นแถวอื่นเนี่ยมันจะกว้างกว่านี้หรือเปล่าเนาะนะครับแต่ว่าซอยเนี่ยนะครับก็เป็นซอยตันนะส่วนใหญ่ก็จะมีมอไซค์วิ่งกัน นะครับสมัยก่อนก็จะอยู่กันเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่า สิ่งที่จริงๆผมมาหลายรอบแล้วเนาะสิ่งที่มันเซอร์ไพรส์ผมเนี่ยก็คือว่า บ้านหน้ากว้างเนี่ยจะค่อนข้างแคบนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเป็นที่ไทยนะครับหน้ากว้างก็อาจจะอยู่ประมาณสัก4เมตร4เมตร50ประมาณนั้นแต่ว่าที่เวียดนามเนี่ยประมาณ3เมตร3เมตรกว่าๆเองนะครับแล้วก็ สมัยนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับกรุงเทพเลยคือคนส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ที่ คอนโดเป็นส่วนใหญ่แล้วก็คอนโดที่เนี่ยทำค่อนข้างดีมากเพราะว่า จะเป็นคอนโดล้อมรอบเนาะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยใต้ดินก็จะทำเป็นห้างเลย ถึงแล้วนะครับ นี่ ซึ่งหน้ากว้างจะไม่มากนะครับแต่ว่าจะมี ทั้งหมดเนี่ยประมาณ4ชั้นเลย นูนขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆเห็นสังเกตเห็นนะครับจากซุ้มประตูนะครับก็คือจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ ประตูบานเดียวเลยนะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูในบ้านกันสักนิดนึงนะครับก็ยังไม่ได้เปิดไฟเลยเนาะก็ของที่เห็นไม่ต้องตกใจนะครับของผมเองนะครับมา2อาทิตย์เนาะนะครับของก็เยอะนิดนึงหน้ากว้างจะค่อนข้าง ไม่กว้างมากนะครับจะอยู่ที่ประมาณ3เมตรนิดๆเนาะอย่างที่ผมบอก นะครับก็ตามสไตล์สมัยก่อนนะครับก็จะมีรูป แขวนเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็เป็นบ้านเล็กๆนะครับ นี่กินข้าวอยู่นะครับข้างในก็เป็นครัวเนาะมีห้องน้ำ เดี๋ยวให้ดูข้างบนนิดนึงเนาะบันไดก็จะเป็นทางเล็กๆขึ้นไป ไปดูกัน ก็เดี๋ยว ให้ดูห้องที่ผมนอนละกันนะครับก็จะอยู่ตรงนี้ เปิดไฟสิปึ๊บ ห้องน้ำนะครับให้ดูนิดนึงเนาะ ห้องน้ำก็นี่เลยนะครับ ก็เล็กๆนะครับ น่ารักน่ารักเนาะ แล้วก็นี่เลยนะครับก็เป็นห้องที่ผมนอนเมื่อคืนประตูนี่จะเป็นประตูที่แบบค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับถ้า กะคร่าวๆนี่ผมคิดว่าน่าจะประมาณ2เมตรกว่าๆเลย นะครับแล้วก็ ทำไมไม่เปิดไฟ โอเคนะครับแล้วก็เพดานก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับทั้งหมดนี่น่าจะ3เมตรกว่าได้นะครับคือถึงแม้หน้ากว้างจะไม่กว้างนะครับแต่ว่าข้างบนก็ทำโปร่งมากๆเลย นะครับแล้วก็ข้างนอกนี่ก็จะเป็นระเบียงนิดนึงนะครับ รอบๆข้างก็จะเป็นบ้านของคนอื่นแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นะครับ ให้ดูรอบๆคร่าวๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่นี่มีทั้งหมด4ชั้นนะครับแล้วก็มีหลายห้องนอนเลยนะครับแต่ว่า ห้องนอนอื่นนะครับคนอื่นก็อยู่เนาะผมก็ให้ดูประมาณคร่าวๆประมาณนี้ละกัน โอเคนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ เป็น Night Market นะครับก็ตรงกลางนี้นะครับตรงข้ามผมเลยนะครับก็จะเป็นโบสถ์ซึ่ง feel แบบคล้ายๆลานกลางเมืองที่เขาจัดงานกันประมาณนั้นผมชอบนะบรรยากาศเพราะว่าบรรยากาศแบบค่อนข้างเย็นๆเนาะแล้วก็ feel คล้ายๆกับพวกอังกฤษหรืออะไรอย่างนี้เลยนะครับที่เขาจัดกันเนาะก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนิดนึงละกันนะครับ เป็นโบสถ์ของฝรั่งเศสสร้างไว้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนิดนึงเนาะ โอเคนะครับก็บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่า อย่างปีใหม่ที่เซ็นทรัลเวิลด์อย่างนี้ผมก็ไม่เคยไปนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาจัดไฟกันยังไงนะครับแต่ว่าถ้ารอบๆข้างตรงนี้นี่ก็จะเป็นร้านขาย อาหารขายของทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นงานอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ เต็มไปด้วยคนแล้วก็รถมอไซค์นะครับรวมไปถึง ร้านต่างๆนะครับก็เต็มไปหมดเลยเนาะ เดี๋ยวมีจุดไหนน่าสนใจอีกเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูอีกทีละกัน โอเคนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คของที่ฮานอยอีกที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นตึกที่ร้านกาแฟเยอะแยะมากมายไปเลยนะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้แวะร้านกาแฟด้านหลังนะครับแต่ว่าเราจะมาร้านกาแฟร้านนี้นะครับชื่อกงคาเฟ่นะครับอ่ะร้านนี้เลย ซึ่งร้านนี้นะครับก็จะอยู่กับตรงข้ามตึก กาแฟสูงๆตรงนั้นเลยนะครับเดี๋ยวบรรยากาศในร้านเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเนาะเดี๋ยวผมไปออเดอร์ก่อน Coconut coffee นะครับ coconut green rice นะครับ แองเอ้ย white coffee with ดา
45, 45,000.
45 ก็เมื่อกี้ผมสั่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็น white coffee นะครับกับเป็นกาแฟเย็นนะครับที่นี่ถ้าเป็นกาแฟนมเป็นลาเต้แบบนี้นะครับเขาจะเรียกว่า white coffee นะครับก็คือเหมือนกาแฟขาวนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็กำลังขึ้นไปบนร้านเนาะทางขึ้นร้านนะครับก็จะเป็นบันไดแคบๆขึ้น วิวจากร้านกาแฟนะครับข้างหน้านี่เขาก็กำลัง เก็บเวทีอยู่นะครับเพราะว่าเขาจัดงานคริสต์มาสไปนะครับ ก็กำลังรื้อออก ได้แล้วนะครับแก้วด้านขวามือที่มีรูปดาวอยู่นี่นะครับก็จะเป็น white coffee นะครับก็เป็นกาแฟนมเนาะ
Friends, friends, friends came.
ส่วนด้านซ้ายมือนี้นะครับก็จะเป็น coconut โกโก้นะครับเป็นโกโก้มะพร้าวนะครับก็เดี๋ยว รสชาติจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยดีกว่า คน เวียดนามส่วนใหญ่ไม่ค่อยกินกาแฟเย็นกันนะ
Like a small family
ครับส่วนใหญ่ก็จะกินเป็น
comes over slowly. But like yesterday, they had like
กาแฟร้อนนะครับ
all
เพราะว่าอาจจะเพราะด้วยสภาพอากาศด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่
over the country kind of thing. So everyone can eat whatever they want.
แน่ใจเนาะเพราะ ว่า ที่ฮานอยนี่ส่วนใหญ่ก็อากาศจะค่อนข้างเย็นนะครับ
Buffet style, which my parents love and I don't like.
ตอนนี้ผมก็คนมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมขอลองก่อน
I don't like buffet. I don't like, but my family always like, and their friends love it. Yeah,
เหมือนกับกินแบบ feel แบบ coffee อะไรประมาณนี้มากกว่านะครับแต่ว่าพอดีเมื่อกี้นี้ผมลืมสั่ง less sugar ด้วยนะครับลืมสั่ง
yeah. But yesterday we also sit two table.
หวานน้อยด้วยนะครับก็
Korean sit.
รสชาติค่อนข้างหวานเลยคนเวียดนามก็ส่วนใหญ่ค่อนข้างทานหวานกันเหมือนกันนะครับเท่าที่สังเกตจากหลายๆร้านคือถ้าสมมุติว่า ไม่ได้สั่งหวานน้อยนี่ก็น่าจะหวานใกล้เคียงกับประเทศไทยเลยหรือว่าอาจจะหวานกว่านิดหน่อยด้วยซ้ำนะ ครับเพราะฉะนั้นถ้าคนที่
I just need to buy the case. It was broken.
ไม่ชอบทานหวานมากแนะนำให้สั่งหวานน้อยนะครับ
Wait, wait, wait.
อ่ะเดี๋ยวลอง ใหม่
I show you.
Can you see?
เหมือนกับ คล้ายๆโกปิโก้นะครับคล้ายๆคล้ายๆโกปิโก้ คาราเมลประมาณนั้นเลยแต่ว่ากลิ่นจะไม่หอมเหมือนโกปิโก้ก็จะเป็นกลิ่นของกาแฟคาราเมลมากกว่าเป็น feel ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปทานก่อนละกันนะครับ ก็มื้อกลางวันนะครับพามากินอาหารที่คนมาเวียดนามควรจะทานนะครับนั่นก็คือบุ๋นจ่านะครับ ซึ่งเจ้าหน้าตาของบุ๋นจ่านะครับมันก็จะเป็นคล้ายๆหมูปิ้งนะครับกับน้ำซุปนะครับแล้วก็จะมีเส้นขนมจีนนะครับไว้กินด้วยกันเนาะแล้วก็มีปอเปี๊ยะมาอีกนะครับเดี๋ยวเราไปลองชิมกันดีกว่านะครับว่าบุ๋นจ่ามื้อนี้จะเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวเวลากินนะครับเราจะมีเส้นขนมจีนอยู่นะครับก็เอาเส้นขนมจีนใส่ในน้ำซุปนี้นะครับแล้วก็กินด้วยกันนะครับเป็นเหมือนแบบก๋วยเตี๋ยวหมูย่าง feel นั้นเลยนะครับก็อร่อยนะครับอยากให้เพื่อนๆมาลองชิมเมนูนี้กัน มาเดี๋ยวผมลองชิมเลยนี่นะครับก็เส้นขนมจีนนะครับ ชิมเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมขอลองชิมก่อนเนาะว่าเป็นยังไง
น้องไม้เจ๊เจ๊
ก็จะน้ำซุปก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงนะครับก็คล้ายๆน้ำซุป นะครับแล้วก็กินกับหมูปิ้ง thank you ลูกป๊าป๊า thank you
โอเค
นะครับก็เดี๋ยวขอลองชิม หมูบุ๋นจ่าที่ร้านนี้นิดนึงนะครับว่าเจ้าหมูบุ๋นจ่านี้นะครับรสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็แต่ละร้านก็จะมีสไตล์ไม่เหมือนกันนะครับบางร้านที่ มันเยอะก็อาจจะหอมนุ่มนะครับแต่ว่าบางร้านที่มันน้อยหน่อยก็จะได้ feel ของเนื้อบดค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองดู ร้านนี้จะมันน้อยนิดนึงนะครับถ้าใครชอบมันน้อยนะครับร้านนี้ก็โอเคเลยนะครับ feel คล้ายๆกับข้าวเหนียวหมูย่างนะครับแต่ว่า กินเป็นหมูย่างกับน้ำซุปแล้วก็ขนมจีนแบบนี้ เดี๋ยวผมขอตัวไป กินก่อนละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยว มีอะไรน่าสนใจอีกเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงนะครับ